โอเคครับผมต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ ผมก็ได้มาเจอกับหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม เออวันนี้ที่พอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องก็คือเรื่องของ ผีดำผีขาวนะครับ พอดี วันหนึ่งผมก็ได้ไปเก็บอ่าด้วงกวางนะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะ ถ้าเป็นภาษาผมผมจะเรียกว่าเป็น แมงคามแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ่าพอไปเก็บผมไปเก็บตอนประมาณ อ่า ตี ตีสี่นะครับ เก็บกับลุงนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็เดินไปเก็บตามปกติเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะผม เลย มองไปทาง ขวานะครับ มันจะเป็นป่านะทุกคน ผมจะไปเก็บตามหลอดไฟนะครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ เอ่อกำลังทำนานะท่านผู้ชม ก็เลยไปเก็บกับลุงพอดีตื่นเช้าก็ออกกำลังกายนะครับ ก็ไปเก็บไป พอหันไปปุ๊บผมก็ได้เจอกับ ผี ไม่ใช่ผีดิคนนะครับ ตัวสีดำ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ มันจ้องผมครับ ผมก็จ้องมันคืน ทีนี้พอจ้องไปจ้องมานะครับ ก็ มันก็จ้องผมนานนะทุกคน ผมก็เลยแบบ ไม่จ้องมัน พอหันไปปุ๊บ ก็พบกับ สิ่งที่ไม่คาดคิดครับผม มันหายไปครับ เออ พอหายปุ๊บผมก็ไม่ได้บอกใครนะ ผมก็เก็บไว้ แต่เรื่องนี้ผมไม่ได้บอกใคร ก็เก็บไว้ ก็จบไปสำหรับเรื่องผีดำ ทีนี้ผีขาวบ้างนะครับ ผมอาจจะอายุประมาณ สิบสี่สิบห้านะครับ ก็ลงวัดตามปกติเลยนะครับ ผม ก็เป็นคนที่ เอ่อ ชอบลงวัดนะครับ เรื่องนี้ผมคงจะได้เล่าไปหรือเปล่าใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ เรื่องผีขาว ต้นตาลนะครับผม เหมือนกันเลยผม ผมก็มองไปที่ต้นตาลใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ในวัดนะครับ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมกำลังเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนะครับ ทีนี้ก็ เลยแบบ ไงอ่ะ พอ คือพอเงยหน้าขึ้นไปก็พบกับ คนเป็นสีขาว ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย แม่ง ตอนเช้าเรามาเจอผีดำ ตอนเย็นมาเจอผีขาวแล้วเนี่ย ก็เลยแบบ ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง ทีนี้ ก็เลยแบบ ยังไง ก็เลยบอกเพื่อนว่าผมต้องกลับบ้านก่อน เพราะว่า ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะอยู่ในบ้านนะครับ เช้า เสาร์อาทิตย์ในวันนี้อยู่ในบ้าน ไม่ได้ออกไปเล่นกับเพื่อนมากเท่าไหร่นะครับ คือผม คนที่ชอบอยู่คนเดียวครับ โอเคนะผู้ชม แล้วก็ ขอลงไปเหมืองก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าทรัพยากรของเราก็เริ่มมากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงเหมืองไปขุดพวกแร่พวกอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค อะไรก็เจ้าแกะ โอ้ my god โอเค เดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองกันนะครับ ตรงนี้ก็ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย หิวแล้ว ตรงนี้มันเป็นฟาร์มม้านี่หว่า ถ้าเราปล่อยม้าจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ลองปล่อยดูดิ ที่มีน้ำให้กินด้วย เดี๋ยวว่าจะขยายบ่อให้ม้าก่อน แบบสี่เหลี่ยมอ่ะ เออ แบบนี้ดิ มันจะได้กินแบบสะดวก โอเค ม้าเนี่ยมันกินพวกนี้หรือเปล่าวะ เฟืองไหม กินไหม ไม่กินอ่ะ นี่ไงเฟือง อ่ะ ลองกินเฟืองดู กินไหม นี่ไงฟีด โอเค เรียบร้อย น่าจะอิ่มก่อนนะ โอเค ปิดก่อน เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะว่า ชาวบ้านมันขายอะไรบ้างเอ่ย อืม ยังไง สวัสดีครับผม คุณลุงครับ ไป ต้องการเป็น มันฝรั่งนั่นเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะรอให้ เมล็ดพันธุ์ตรงนี้เติบโตก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไป ขุดเหมืองรอนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวนี้คืออะไร เตอร์เหล็กเหรอ เดี๋ยวได้ยังไป เฮ้ย รอก่อน โอ้ เอ้า what ไปไหน รอด้วย คุณผู้ชมครับ โอเค เด็ดแล้วล่ะ โอ้ถ่านนั่นเหรอ โอเค ผมว่าผมเห็นถ่านอยู่แถวเนี้ย หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดู ที่ขุดเหมืองก่อน ผมว่านั่นแถวนี้น่าจะมีนะ เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะท่านผู้ชม ผมต้องไปขุดถ่านเพื่อจะมาแลกเอเมอรัลด์กับชาวบ้านนะครับ ผมว่าแถวๆนี้นะผมผมเคยเห็นเหมือง เออ ตรงนี้หรือเปล่านะ โอ้อันนี้เจอแล้ว อยู่ข้างล่างนี้แต่ว่า มันน้ำมาทุกคนผมไม่กล้าลงไปเดี๋ยว อันตรายครับ ไปหาเหมืองอยู่แถวนี้แหละครับ ผมไม่อยากจะไปไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่กลัวหลงนะ หรือว่าเราขุดลงไปดีวะ โอเค เดี๋ยวว่าจะเข้าป่าแล้วกันนะครับ ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะ เข้าป่าก่อนทุกคน กินข้าวด้วย โอเคไป ไปขุดเหมืองกันเฮ้ยผี เออมีหมาด้วยเดี๋ยวผม ไปหากระดูกให้มันซะละ อ้าวตรงนี้ แกะเยอะเลย หาที่ขุดเหมืองก่อนนะครับ แถวนี้ไม่มีหรอ มีเหมืองหรือเปล่าแถวนี้ ไม่เจอเลยครับทุกคน โอเคในระหว่างที่เราหาเหมืองเราก็มาพูดคุยกัน ดีกว่านะครับ เราจะพูดเรื่องหนึ่งให้ฟัง เจอนี่ด้วย แตงโม ว้าว โอเคท่านผู้ชม ก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับผีแล้วกันนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะผมชอบเล่าเรื่องผี เรื่องตลกเรื่องอะไรเนี่ยผมแบบ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะหาพล็อตเรื่องแบบเรื่องตลก เรื่องเกี่ยวกับ ความรู้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอพล็อตเรื่องก่อน ขอคิดเรื่องก่อนนะครับ ส่วนเรื่องนี้นะผมไปเจอมาเองนะครับเป็นเรื่องผีนะครับท่านผู้ชม ก็ รู้สึกว่าจะนานแล้วนะครับ ตอนนั้นก็จะอยู่ประมาณมหนึ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ได้ลงวัดนี่นะครับท่านผู้ชม เรื่องเรื่องผีนี่มันจะอยู่แถววัดนะครับผม ชอบลงวัดมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผี เอ่อ ผีกระสือนะครับ คือวันนั้นน่ะ เป็นวันที่เณร จากวัดอื่นจะมาพักที่วัด บ้านผม ผมก็เลยแบบลงไป เป็นนอนนอนเป็นเพื่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เลยลงไปทีนี้ ผมก็รอนานนะ ผมก็เลย ปั่นจักรยานรอบโบสถ์ซะเลย คือโบสถ์ผมนะมัน กำแพงโบสถ์นะมันจะใกล้กับทุ่งนานะท่านผู้ชม ทีนี้ ก็เลย ปั่นไปปั่นไปเรื่อย เวลาก็ประมาณหกโมงเย็น ทีนี้ก็เห็นเหมือนหัวคนนะครับ กำลังลอยมา ผ่ากองข้าวเข้ามานะครับ ก็ ผมก็ตกใจ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมตกใจมากครับผม ถ้าไม่เจอจริงๆเนี่ยไม่ตกใจ นี่ก็รีบขับรถกลับบ้านเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าจะไปหาลงเหมืองแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นเหมืองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอหาเหมืองก่อนเลยแล้วกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงต้อง ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะครับท่านผู้ชม โอเค บ๊ายบาย